จี้เส้นจี้เส้นคอนเสิร์ตจี้เส้นคอนเสิร์ต เอส ที วิดีโอ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งในม้วนเดียวกัน
ก็คงจะไปกินคงกินข้าวมาแล้วว่างั้นน่ะ
ก็ไปกินข้าวกินปลา
อ่า
รับประทานอาหาร คือ แล้วแต่ เพราะดูของเอสทีแล้วสบายใจบางทีดูอาจอยากนึกอยากทานข้าวก็ไปทานข้าว
อ่าพักไว้ก่อน
แต่คน พักไว้ก่อน
อ่า
พักไว้ก่อนทีนี้การคนไทยเราโดยมากจะพูดไม่เหมือนกัน
เออ
คือคำพูดประโยคเดียวกันแต่จะเรียกได้หลายอย่าง
อ๋อยังยังยัง
อยากทานข้าวกินข้าวยัดหาข้าวกระซวกข้าวแดกข้าวสวาปามอะไร
อ๋อผิดกับคนจีนเขานะ
คนจีนยังไง
คนจีนข้างข้างข้างบ้านเขามีแปะอยู่คนหนึ่งคนจีนเขาก็ใช้คำเดียวเนี่ยกินเนี่ย
เป็นไง กิน
เจี๊ยเขาก็รู้กันทั้งบ้านละ
เจียหลัน
เจ๊ยหลันอุ้ยเจ๊ยหลันพา
อ่ะข้าวต้มไหมเหรอ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่เขาต้มมัดอะไรเจ๊ยหลัน
อะไรอ่ะ เออวันนี้ใส่สีแดง
เนี่ยสีแดง
ลูก นี่ถามจริงไว้ผมแบบปักโจ้ชอบแบบสไตล์ต่างประเทศนี่ลูกครึ่งป่ะเนี่ย
ลูกครึ่งฮะ
เป็นลูกครึ่ง
ครับ
คุณพ่อเป็นชาวอะไร
จริงๆแล้วคุณพ่อเป็นชาวเยอรมัน
โอ้พ่อชาวเยอรมัน
ฮะ ครับ
แม่
กะเหรี่ยงฮะ
ไอ้ห่ามีแม่เป็นกะหรี่ก็ไม่บอก ฮะ
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงเหรอ
เออแค่หูบ้าง
ไม่รู้ฟังภาษาไทยไม่ค่อยชัดเจนพักนี้
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงก็นี่เพิ่งกลับมาจากเยอรมันเหมือนกัน
อ๋อ โอ้เก่งเก่งภาษาไหมว่างั้น
พอได้ฮะภาษาอังกฤษที่พอได้
พอได้อะ พอได้ถ้าถ้าเกิดผมนับเป็นภาษาไทยคุณนับเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
โอ้หวาน
หวานหวานคอแรงเลย
หวานคอแรงเลย
อย่างภาษาไทยหนึ่ง
หนึ่งก็หวาน
โอเค
อ๋อ
อ้าวอีเหี้ยนี่ตะกี้มันยกป้ายอยู่ไม่เหรอ
หาดีไม่พอแล้วหาแดกไม่พอเลยอย่ามาต้องเอาอย่างนี้แหละ เหี้ย
เอาแล้วผู้ใครเนี่ยสองคนเนี่ย
ไม่รู้เลย
กวนส้นตีนนะเนี่ย
ใครนี่ใคร
ผัวกูสิผัวผู้บังเกิดเกล้ากู
โธ่นึกว่าถ้าคนเมาจะได้แจ้งตำรวจ
ก็มันก็เมาเหมือนกันนั่นแหละมันเมาทั้งเช้าทั้งเย็นมันเมาทุกวันนี่เนี่ย มึงจะมาจับหาอะไรกูล่ะ
ใครใครเป็นผัวใครเป็นเมียน่ะ
อีเนี่ยเป็น
บังบังมันไว้หน่อย อีเหี้ยนี่โอ้โห
ถอยไปอย่ามาเสือกเรื่องชาวบ้านกูตีนเดี๋ยวตื้อแม่งเลยสัสนะ
นี่แม่งนุ่งกางเกงรุ่นไหนวะเนี่ยฮะ
โอ้โห
ปวดเยี่ยวเยี่ยวไม่ได้อั้นมาตั้งแต่เช้าแล้ว
อ้าวแล้วซิปมึงหายไปไหนอ่ะ
มีผัวทั้งทีดีไม่ได้
อยู่นี่ไง
อ้าว
โอ้โหมันเมาเหล้าอะไรกันวะเนี่ย
โอ้โหแม่งแดกเหล้าส้นตีนอะไรวะน่ะโอ้โหซิปอยู่ข้างหลังอีก
เนี่ย
อ่ะอ๋อดมดมแลกเหรอ
อืมถามตัวเอง
คนนี้อะไรดมหำตัวเอง
พี่ พี่ต้องช่วยหนูนะ
ฮะ
มันพี่ต้องช่วยหนูนะ
ก็
นี่
มันกระทืบหนูทุกวันเลย
อีดาวอุบาท
ทำไมล่ะไอ้ หัวปลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ่ให้เธอ
มึงมาเนี่ยนะมึงมาคุยกับกูเนี่ยมึงไม่ต้องเสือกเลยสัตว์เรื่องของชาวบ้านกูต้องเตน
ทำไม
เดี๋ยวเติมแม่งเลยไอ้ของหมดของหมด
ของหมดแล้วมันเกี่ยวอะไรกูวะ
กูบอกมึงตั้งโอ้โหตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ยกูเดินบอกมึงเนี่ยตามมึงหลายที่แล้วมึงไม่ให้กูเหรอ
ก็ ก็ไม่มีแล้วกูหมดเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ยมีเสื้อผ้าชุดเดียวเนี่ยไม่มีอะไรจะใส่แล้ว
อืม
มึงเคยทำงานมาเลี้ยงกูมั้งไหมเนี่ย
โอ้ยสัตว์เอ้ยอย่างงี้กูไม่เลี้ยงมึงเหรอกูตีน
เลี้ยงหาบ้าบอที่ไหนมึงเคยให้กูแดกมั้งไหม
อ่ะ
เงินทองมึงเคยส่งให้กูมั้งไหมเนี่ย
มึงพูดกูงี้เหรอ
ไม่ใจกูพูดยังไง
ก็เมื่อตอนปีใหม่กูให้ไว้ร้อยไง
โอ้โหกี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้โหไอชิบหายมันให้ดมหรือเปล่าวะเนี่ย
ร้อยหนึ่งอะกูจ่ายประหยัดแล้วนะเนี่ยยังเหลืออยู่เจ็ดสิบบาท
เอามา
โอ้โหเฮ้ยตั้งแต่ปีใหม่เหลืออีกเจ็ดสิบ
เออจ่ายยังประหยัด
โอ้โหอีหานี่ประหยัดมัธยัสถ์เหมือนกันนี่หว่า
ไม่จ่ายประหยัดอย่างนี้จะเอาอะไรแดกคิดดูปีให้กูร้อยหนึ่งอะแล้วมันจะมาขอกูอีกแล้วเนี่ย
จะเอาตังค์อีกแก
กูให้มันทุกกูให้มันทุกวันจันทร์จันทร์ละร้อยอ่ะ
เอาตังค์แล้วกูจะเอาอะไรให้มึง
จันจันเดือนไหน
จันทคาตอ่ะ
โอ้โห
โอ้เวรกรรม
ไม่มีหรอกพี่เล็กช่วยหนูเหอะ
นี่ไอสัตว์มึงบอกโกหกโกหกส้นตีนเมื่อกี้แม่งบอกมีเหลืออยู่เจ็ดสิบเอามาให้กูเหลือแบ่งกัน
เหี้ยเนี่ย ก็เมื่อวานกูเสียป๊อกเด้งไปอีกห้าสิบ
อ่ะ
เหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบก็เอา
ยี่สิบก็มึงจะมาเอากูอีก
ก็มึงเอามาให้กูสิบห้าบาทมึงก็เหลือไว้ห้าบาทเนี่ย
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกเก็บไว้
ไม่มีไม่มีสัตว์
อ้าวเหี้ยหนังหัวหลุด
ตีน
หัวอยู่นี่
โอ้ย
ป้าเนี่ย
มึงก็เกินไปหาลูกเมีย
อ้าว
เออไม่น่ามาทำเลย
มึงอย่านะมึงอย่ามาโกหกกูนะเมื่อกี้คนข้างบ้านมาบอกกูอ่ะมึงไปเดินยกป้ายโชว์ไข่สัตว์
กูหาแดก
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
เลี้ยงท้องกูเอง มึงเคยให้กูแดกบ้างไหม
แล้วมึงไม่เผื่อกูเหรอ ฮะ
ไม่
มึงแดกคนเดียวไม่เคยเผื่อกูเลยไงส้นตีนเดี๋ยวทืบแม่งไอ้สัตว์
เดี๋ยวโอ้โอ้โดนโดนโดน
มีผัวกับปีนี่
แล้ว ของกูหมดเนี่ย
ไม่มี
เดี๋ยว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 
เด็ก
เฮ้ยไอ้ไอ้คู่นี้หยุดไว้ก่อน อ้าว เฮ้ยฟุกเว้ยไปได้กะหรี่ของหลอดมาเหรอ
โอ้โห
เมียผมเมียผม
นี่เมีย
ครับจะไปจะพากันไปจ่ายของที่ห้างเมอรี่คิง
เอาอะไรเอามาเลย
ถ้าไม่บอกว่าเมียไม่เชื่อนะเนี่ย
เชื่อเหอะ
ไม่กวนตีนเดี๋ยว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 มึงอย่านะมึงอย่ากูทนไม่ได้นะไอ้สัตว์เดี๋ยว
มึงจะมาเอาอะไรนักหนาวะเนี่ยกูบอกไม่มีไม่มีมึงจะเอาอะไรกูอีกอ่ะ
ผัวเมีย
ถ้าไม่มีเงินทองทำงานได้ทั้งวันมึงไปไหนเหี้ยผัวคนเดียวเลี้ยงไม่ได้เด็ดเด็ดเด็ดเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า พ่อพ่อพ่อมึงไปไปไป
มีที่ไหนมีแต่ผัวเลี้ยงเมีย
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่
มึงจะให้ไหมฮะ
รังแกแต่ผู้หญิงแม่ง
แม่มึงเดี๋ยวไปจ่ายของกัน
นี่อย่างนี้
พ่อพ่อมึงอย่าไปสนใจพ่อพ่อแม่มันเลย
กวนส้นตีนนักไอ้สัตว์นี่ แม่งลองนะ
เออ เราก็เออไปเออ
จิ๊ก
เสือกเฮียอะไรด้วย
ไป
เดินที่อื่น
ไปไหนกันดีแม่มึง
เรากลับไปทางเก่าดีกว่า ไม่มั่นใจ
เร็ว
จะมาตามกูหาเหี้ยอะไรล่ะ
ๆก็กูยังไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ
ไม่ได้ตังค์แล้วมึงจะมาเอาอะไรจากกู
เออ
มึงจะเดินตามกูทำไมเนี่ย
แต่ถ้ายืนดูมันก็ตลกดีเหมือนกัน
กูปิดไว้ให้มึงไม่ชอบ
เราก็ชอบคนทะเลาะกันนะดู
เร็ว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 
ไม่เอาหรอก
อืมอืม
กูจะเอาตังค์ที่ไหนมาให้มึงนักหนา
อืม
สัตว์สองตัวนั้นแม่งไปไกลๆเนี่ยมึงไปไกลๆได้ไหมเนี่ยฮะมึงมาป้วนเปี้ยนอะไรอยู่แถวนี้
กูจะไปจะไปทางไหนอะทางมันมีตรงเนี้ย
แล้วมา
แม่งกลัวลูกเตต้องอยู่แฟดแน่ในสามเนี่ย
ทำไมรู้ล่ะ
ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านเนี่ยครับ
อุ้ยแม่มึงอย่าไปเสือกสิ
ไม่ได้เสือกละแกแต่เสือกก็น่าจะไปตั้งนานแล้วเนี่ย
นะแม่มึงนะ
มึงจะเดินไปไหนนักหนาเนี่ยฮะ
กูจะเดินหลบมึงเนี่ย
กูเดินตามมึงเนี่ยแล้วมึงจะให้กูไหมเนี่ยกูถามอีกคำเดียวมึงจะให้กูไหม
ถ้ากูมีกูให้แต่นี่กูไม่มี
โอ้ย เอาเอาอย่างนี้ก่อน
มึงต้องมี
โอ้ย
ไม่โดน
ยังไม่โดนอ่ะ
ทำไมทำไมเนี่ยแกจะทำอะไรเนี่ย
นี่ นี่นี่นี่หัวกูอยู่นี่เหี้ย
เฮ้ย
มึง
เหยียบ
ฮะ
จะเหยียบทำเหี้ยอะไรหมัดมันไม่มีแล้วตรงนี้
หัว
ทุกทีเลยแกเห็นคนทะเลาะกันแล้วชอบ
อี
นี่
ใจอ่อน
อีหนูผัวผัวมึงจะเอาอะไร
แล้ว
เอาตังค์
ทำไม
เราเรามองโลกให้ดีเข้าไว้ ถ้าเกิดเออมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ถ้าเกิดเราให้เข้าไปแล้วเนี่ย
เขาก็เลิกทะเลาะกัน
มันจะได้ ใช่
แล้วเวลามันทะเลาะกันอีกแกก็ขนบ้านไปให้มันหมดเลยสิ
ไม่หรอกอ่าไอ้หนูเอาแพ้ผัวมึง
หาคนดีๆอย่างพี่หายาก
เห็นไหม
เห็นคุณตกทุกข์ได้ยากพี่ยังช่วยเหลือ
เห็นไหม
อ่ะ
ร้องไห้แม่พ่อของตายเหรอ
ทอนมาสี่ร้อยห้าสิบ
ไอ้เหี้ยนี่จะอมผัวมันอีกแล้วเนี่ย
แล้วมึงจะให้กูไปแลกที่ไหนเนี่ย ฮะกูเอาไปหมดแล้วกันเดี๋ยวถ้ากูเหลือใช้กูก็มาให้มึงเองอ่ะ
ไปเลยได้มึงห้าร้อยแล้วมึงไปซะเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราขึ้นไป เราขึ้นไปดูชั้นเก้านะเดี๋ยวเขาอัดคอนเสิร์ตจี้เส้นคอนเสิร์ตกัน
แล้ว นัดเพื่อนไว้ด้วยวันนี้บอกเพื่อนบอกเดี๋ยวจะเป็นนั่งกินเหล้ากัน
อืม
คนเหี้ยอะไรแม่ง
ไปฮะเกลียดง่ามดากอีนี่
วันนี้จะไปเที่ยวเทค
เกลียดง่ามดาบแม่งทั้งคู่เลย
อ่ะ
มันจังไรทั้งคู่เลยนะดูมันแต่งตัวสิ
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าไปช่วยเหลือเลย
ห้าร้อยเองเหรอ
ก็มีห้าร้อยมึงจะเอาอะไรแล้วกูมีแค่นั้นแล้วกูก็ไม่มีแล้ว
ห้าร้อยก็ห้าร้อย
พี่เขาให้มา
ขอบใจมากที่รัก
ไปเถอะไปแดกเหล้าไปไหน
เดี๋ยวซื้อน้อยหนามาฝากนั่นตัวเอง
ไปเลย
เฮ้ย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  โอ้โหขี้เหร่ไหมเนี่ยมึงว่าหัวมึงขี้เหร่ไหมซอมไหม
ขี้เหร่กูก็รัก
ซอมไหม เฮ้ยเมียที่ดีมันต้องอย่างนี้
พอมันดีแล้วมันก็เอากันพวกเราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เฮ้ย
ถึงได้บอกไงมันบอกอย่าไปยุ่งชาวบ้าน
ไม่เป็นไรหรอกเราใจดีเข้าไว้เถอะ
เฮ้ยตังค์ห้าร้อยกูไม่พอวันนี้นัดไปเลี้ยงเพื่อนนะที่ดารามิวสิกไง
ว่าคันอยู่เนี่ย
อย่าเกาตูดสิไอ้เหี้ย
กลัวตังค์ไม่พอเฮ้ยมีอะไรติดตัวไปมั่งไหมแล้วประกันเผื่อพลาดสร้อยสร้อยไม่มีอะไรเนี่ย
ไม่มีหรอก
แล้วทองที่กูฝากไว้มึงไปไหนอ่ะ
กลายเป็นลูกประคำไปแล้ว
ฮะ มันละลายเป็นลูกประคำไปได้ยังไงวะ
น้ำท่วม
มึงไปหาสร้อยมาให้กูใส่สักเส้นได้ไหม
ไม่มีหรอกพี่สร้อยเจ้าสร้อยที่ไหน
แม่
มึงอย่ามาโกหกไอ้ส้นตีนนะ
ก็ไม่มีจริงๆ
มึงอย่ากวนส้นตีนนะตอนปีสามห้ากูซื้อให้มึงสลึงนึงอะ
แม่แม่มึงแม่มึง สร้อยแกสองเส้นให้เขาไปสักเส้นหนึ่งเถอะ
อืมแกจะใจดีเกินไปแล้วโคตรพ่อโคตรแม่มึง
<laughs> แม่มึงดิ ให้เขาไปเถอะจะได้ทะเลาะ
พี่
คนทะเลาะกันแล้วมันหนวกหูอ่ะนะจะได้เที่ยวสบายสบายใจ
หนูไม่มีจริงๆ
เรารวยนะเนี่ยพอเอิญว่าเรารวยนะเนี่ย
อื
มึงต้องไปหามาโกนส้นตีนสัส
ม
เอาเอาเส้นเล็กให้มันไปแล้วกัน
ผัวคนเดียวแม่งเลี้ยงไม่ได้
อีหนูบอกว่าไอ้เส้นนี้เอาไปขายได้เลยลูก
เออ
ไม่เป็นไรหรอกผัวจะได้ไม่ทะเลาะกันอ่าไป
มีปัญหาอะไรก็ไปเป็นกะหรี่ที่ซ่องฉันก็แล้วกัน
อ้าว
ที่ให้เนี่ยหวังนะ
อืม
หวังจะได้คืน
เรามาตกเขียวอ่ะ
เอาเนี่ย
แค่นี้พอไหมล่ะ
ขอบใจที่รักเดี๋ยวพี่มานะเดี๋ยวพี่ดิ้นเผื่อโถ่เอ้ย
แม่มึงอีกเส้นหนึ่งเขาเขาเขาจะไปดิ้นต่อให้
เพราะ โอ้ยแกจะบ้าเลยแกอยู่แก๊งเดียวกับมันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ เออไม่เป็นไรเราไปเที่ยวกันดีกว่า
มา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 
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีเสื้อใส่เนี่ย
เห็นไหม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 กูบอกแล้วเห็นไหม
แล้วกูมีที่ไหนแล้วเสื้อกูให้มึงไปแล้วกูจะใส่เหี้ยอะไรล่ะ
อืม
โอ้โห
แล้วโคตรแม่งจน
ดารามิวสิกแม่งแอร์โคตรเย็นเลย นะขอ หาเสื้อให้หน่อย
ก็มึงอย่าไปดาราสิที่อื่นก็มีเยอะแยะมึงไปวิลล่าก็ได้
วิลล่าไม่มีดิ้นหรอกมีแต่ตลก
ไม่ละงั้นก็ไม่ต้องไปเราอย่างเงี้ยวิ
ไม่เอาจะไป
กูไม่มี
ไม่เอาไม่ไปไม่เอา
พี่ มันจะเอาเสื้ออีกแล้วฮะ
ถึงได้บอกไง
แม่แม่มึง
แกก็ถอดให้มันไปสิชิบหายรักมันมากกว่า
ผัวเมียทะเลาะกันน่าเห็นใจนะตัวเอง
ชอบเสือก
เสื้อ หมาปี้กันชอบเอาไม้คานไปหาม
ใจเย็นๆ
อยากจะดูว่ามันจะ ยกได้หรือเปล่า
น้ำน้ำกระเด็นเข้าตาไป
ไปเถอะแม่มึงไปเถอะ
อืมเนี่ยนะพูดดีๆแล้วนะเนี่ยบอกว่าเสื้อนะเนี่ยจะให้มีอารมณ์นะ
พี่ ก็เดี๋ยวสิกูจะขอก็อยู่เนี่ย พี่ ขอเสื้อให้หนูเถอะนะไม่งั้นมันถีบหนูตายเลย
แม่แม่ให้มันไปแล้วมัน
แล้วแต่ไม่ต้องมาปรึกษาฉัน
เสื้อตัวนี้ก็ได้ เสื้อตัวนี้ก็ได้
<laughs> ให้เสื้อมันไปแล้วกูจะไปอยู่ที่ไหน <laughs>
อ๋อทุกวันมึงอาศัยเสื้ออยู่
ไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันไปนะแม่นะเดี๋ยวไปหาซื้อข้างล่างนะ
ไอ้จังไรเอ้ยมึงทำไม
รีบสิพี่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันถีบหนูอีก
ดีนะว่าใส่เสื้อกล้ามมาฮะ
อืม
แล้ว กวนตีนสัตว์พูดดีด้วยแล้วเหิมเกริม
อะไร
ก็รีบออกจากบ้านรีบหยิบไปใส่หมดเลยเวรกรรม
แล้วแกเอามาใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็แกหยิบเองแกนึกว่าเสื้อกล้าม
ไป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 
ไปแล้วนะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับโคตรพ่อโคตรแม่มันแล้ว
ขอบใจมากที่รักเดี๋ยวนี้โอ้เฮ้ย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 
ไปเลย
กางเกงอย่างนี้เขาไม่ให้เข้าไปหรอก
มีตังค์สักอย่างไม่เป็นไรหรอก
โอ้จะบ้าแล้วมีตังสกปรกสังคมรังเกียจเขาไม่เข้าไปหรอก
มึงจะทำยังไง
ไปหากางเกงให้หนูตัวแน่
เป็นตายยังไงกูก็ไม่ให้มันเด็ดขาด
ให้มาให้ให้ไปเถอะพ่อสงสารมันนะให้มา
เร็วๆเดี๋ยวเพื่อนรอนาน
พี่ ขอกางเกงสักตัว
เป็นยังไงกูก็ไม่ให้
นะพี่นะ
ให้ไปเถอะ สงสารมันให้มัน
มันคนละไซส์กันใส่ไม่ได้หรอก
เออมันใส่ได้เพราะมันผอมกว่าเราช่างแม่มันให้ไป
ของกางเกงอะสงสาร
แล้วเดี๋ยวเพื่อนรอ
ใจะเย็นๆนะ
โอ้โหแม่งหมดกลิ่นแล้วด้วยสารไอ้
อะไรอ่ะ
อืมถามกูเดี๋ยวล้วงมา
ไม่ชอบ
โอ้โห
ให้ให้นะให้มันได้แต่ไม่มีอีกคนดึงเนี่ย
กางเกงในยอดหยอด
กางเกงใน ไม่มียางแล้ว
เกงในก็เก่าเก่าไอ้ผัวระยำ และขี้สงสารซื้อให้ใหม่แม่ก็ไปแจกชาวบ้านหมด
เอาไปซักด้วยนะ
อ่ะ ไปนะเดี๋ยวรีบกลับเดี๋ยวรีบกลับนะ
มึงจะขอ มึงจะขอเหี้ยอะไรกูอีกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบกลับเดี๋ยวรีบกลับขอบใจมาก
ไม่มี
โอ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ เฮ้ย รองเท้าแม่งไม่ไหวว่ะ
พี่
ขาด
พี่
ฮะ
หนูอยู่กับพี่มาสิบกว่าปีแล้ว
มีอะไรพูดมาเลยถ้าน้องชวนกับพี่อย่างนี้พูดมา
หนูยังไม่เคยมีชุดนอนเลย
ใช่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 จังไร ร้อยหกสิบแม่งไม่มีปัญญาซื้อเลย
หนูขอชุดนอนใส่สักชุดเถอะ
ในเมื่อ มึงเป็นเมียกูเนี่ยนะ
จะ
กูต้องดูแลมึงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกใช่ไหม
ช่วยหน่อยเถอะ
ขนาดกูไม่มีอะไรกูต้องการมึงก็หาให้กูได้ กูต้องหาให้มึงได้เหมือนกัน
ใช่
นะมึงไม่ต้องห่วงนะชุดนอนใช่ไหมอยากได้สีอะไรล่ะ
เร็ว สีชมพูก็ได้ น่ารัก
แกแก
สีมันเย็นตาดี
จ้า
แกก็ให้เขาไปสิ
พ่อมึงแล้ว ไม่ให้ได้ยังไงอะของฉัน
ก็แม่มึงก็ให้เขาไป
นี่ไอสัตว์ผัวมาอยู่นู่น
พี่
สวัสดีกะลีแก
สวัสดี ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีลูกเอ้ยเรามาหากินอย่าเจ็บอย่าจนนะ
สวัสดีครับ
อืม
ดูท่าทางเป็นคนดอกทองนี่
ใช่ มีเงินมีทอง
รีบสิพี่
ลักษณะตอนเป็นสาวจะขี้เอานะเนี่ย
เอาขี้เอาอกเอาใจคนขี้อาย
ขี้อายเปล่า
พี่ขอเสื้อก่อนก็ได
ขอได้ไหม นะสง้สารเมียผมเหอะนะจริงเนี่ยถ้าเกิดให้ชุดนี้วะผมเลิกดมแล้วผมไม่ดมอีกแล้ว
ทำไมอีก มึงก็ได้เท่าไหร่มึงก็ไปเอาไปดมหมด
นะ ก็จะเลิกแล้วไงเนี่ยสงสารเมียนะเลิกนะเลิกเลิกทิ้งกันนะอ่ะอ่ะนะนะนะ
จะเอาอะไรอีกเนี่ย
เนี่ยชุดนอนเมียไม่มี ช่วยหน่อยนะนะ
เอาไปคนละครึ่งแล้วกัน
อยู่ไม่ไหวเดี๋ยวแม่ถึงปฏิโคต
จะไปไหนอ่ะ
ชุดนอนน่ะนะ
นี่ไม่เคยอยากให้ใครหรอกนะเห็นว่ามันมืดแล้วก็เลยให้
ก็เพราะคนแม่มึงให้เขาไปเถอะ
นะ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 ใจดีจังเลยเนี่ยอะตุ๊ตุ๊ตุ๊ คนเหี้ยอะไรมาหน้าเหมือนจิ้งเหลนนี่ไง
รีบหน่อยสิพี่หนูจะเข้านอนแล้ว
รีบไปอาบน้ำนอนแล้วนะเดี๋ยวพี่กลับมารู้เปล่า
จ้า จ้า
เมียที่ดีดีมาก
มาแล้ว
เอ๊ะอะหน้าหมอ
บ่นคนเดียวแล้ว
ถ้ามีเสื้อถ้าไม่มีกางเกงมันก็กระไรอยู่
โอ้ยจังไรมันเข้ากับชุดอาบน้ำมึงมากเลย
สวยเราผัวเมียกันไม่ต้องอายหรอกแก้ผ้านอนก็ได้
ไม่เอาหรอกหนูอยากใส่กางเกงนอน
ไม่ต้องใส่หรอก
ใส่นั่นแหละพี่
ใส่แล้วจะไปหาที่ไหนไม่มีตังค์เนี่ยมีแค่นี้พี่จะไปเที่ยว
แต่ ไม่เป็นไรหรอกมีแต่เสื้อไม่มีกางเกงยังไงยังไงไม่รู้
จะเอาแกงอีกเหรอ
แต่เอากางเกงสักตัวเนี่ย
เจ๊
เจ๊พ่อ กูจะรับไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
เจ๊มายืนงี้เนี่ยหลุดหลุดหลุดกล้องก็ตามไม่ทัน
มือมืออยู่นี่ มืออยู่นี่
นะเจ๊นะนะไหว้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 แล้ว
นี่ฉันปกติฉันไม่เคยใจดีขนาดนี้นะฉันเห็นกับผัวฉันนะ
นี่ก็ไม่เคยใจดีนะถ้าใครขอไม่ให้นี่ตบมาหลายคนแล้วนะ
นะ อะไรนะพูดฟังไม่ค่อยได้ชัด
ขอใครไม่ให้นี่ตบเลยนะเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้จะเลิกแล้วล้างมือ
เอาปฏิโคตมา
เอาแม่ไปก่อนก็แล้วกัน
พ่อเอาปฏิโคตมา
โอ้เขาพ่อคนแม่มันก็เอาไปให้เขาก่อน
นะ สงสารเหรอตัวเอ้ย
แล้วกูจะไปยังไงล่ะเนี่ย
เจ๊หุ่นสวยอยู่แล้ว
กางเกง กางเกงอ่ะพี่
รอเดี๋ยวสิสัตว์เอ้ย
เย็นข้างล่างว่าบว่า
อ่ะ พอใจยังอ่ะกูจะไปแล้วเนี่ย
ก็อยากจะไปเหมือนกันนะเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำรอพี่นอน
ไปไปไป
ไปเลยไปเลยแม่งโกนตีนพี่โอ
เนี่ยเพื่อนแม่งรอแล้วกวนตี
พี่โอมานี่สิ
ว่าไง
วันนี้เราไปช้อปปิ้งเมอรี่คิงกันไหม
ไปสิ
เขา นี่นะฉันเคยอ่านหนังสือเจอว่ามอบให้เสื้อผ้าคนอื่นแล้วได้ปัจจัยมันเป็นปัจจัยที่สี่บุญกุศลแรงฉันถึงยอมนะเนี่ย
จริงๆนะพ่อมึง
พ่อมึงมึงก็เป็นผัวกู
ไอ้แต่ใครเป็นผัวเป็นเมียกัน
ใครเป็นผัวเป็นเมียมึงก็เป็นผัวกู
จะไปเที่ยวเมลคิงเหรอ
เออนี่ ฉันฉันฉันอยากจะแปลงเพศเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยเบื่อเหลือเกินเลยอยู่กันเนี่ยเขาหาว่าเราเป็นตุ๊ดกันนะรู้ป่ะ
กูว่า กูว่าอีตุ๊ดแก่สองคนนี้รู้ถึงเรา
บ้า อย่างนี้เราก็พอหลบหลบซ่อนๆได้อะ
ไม่ จะไปเมอรี่คิงเขาอยากจะได้อะไรหรือเปล่า
อยากได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาอยากได้เสื้อยกทรง เสื้อยกทรง
ยกทรงเหรอ
เออ
ปัจจัยสี่ให้เขาไปได้ไหม แม่มึง
อยากได้มากเลยตัวเองหายเขาหน่อยถ้าตัวเองรักเขานะตัวเองต้องหายเขานะ
ได้ได้
ได้ป่ะ
ได้ค่ะ
อุ้ย
คงจะไม่ได้นะคะ
เขา เพื่อนเขาอยากได้ยกทรง
เพื่อนไหนเลยอีดอกมึงฟันกูแล้วในช้างยิ้มเนี่ย
เพิ่งบอกเขาสิ
อืมเอาอีเหี้ยใครเป็นตุ๊ดกันแน่แล้วเนี่ย
เขาอยากได้ยกทรงให้เขาได้ไหม
ก็เอาตังค์ไปซื้อข้างล่างแล้วแม่มึงนะ
เขา ข้างล่างไม่มีรุ่นรุ่นรุ่นหนังสติ๊กไม่มี ไม่มีรุ่นหนังยางอ่ะ
แม่มึง แม่มึง
เออเขาอยากได้รุ่นหนังยางด้วยล่ะ
แม่มึงปลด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 ถ้าไม่ปลดแล้วเจ็บหมดเลยนะเนี่ยแม่มึง เอาไปเถอะหัวดม
เออชอบจริง
ดำด้วย
เอาไหมเขาสิตัวเอง
โล
<laughs> โอ้ยเสื้ออะไรไม่รู้ขาวไปหมด
ขาว
สกปรกจริงๆ
ของขึ้นลาด้วย
โอ้ยนี่ถ้าถ้าเกิดเขาใส่เสื้อยกทรงแบบนี้นะ
อืม
ตัวเองตัวเองว่าว่าวิวไหมแล้วแล้วถ้าเกิดเขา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 ใส่ปฏิโคตแล้วเสื้อยกทรงตัวอะไร
ก็ อ้าว พี่
เออแม่มึงแม่มึง
นี่ก่อน พี่สาวก็แหมมันมันนี่ก่อนมันนี่ก่อน
เขาอยากได้จริงๆด้วยเลย
เขาอยากแม่พ่อมึง
ใครเป็นผัวเป็นเมีย
ไม่นี่พ่อนี่แม่
แม่มึงถึงปฏิโคตแล้วนะ
ให้เข้าไปให้เข้าไป
อ่ะ
ซื้อเอาเหอะ
ให้เขาไปเถอะ
มีชุดนี้ก็นะที่กูอัปลักษณ์ที่สุดนะเนี่ย
อยากได้
นึกนึกว่าสร้างสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างฐานให้พระนั่งขี้
ไม่ต้องขี้แล้ว
เนี่ยเอาตัวนี้ตัวเนี้ย
โอ้โห
ก็ถอดสิ
ให้เข้าไปให้เข้าไป
แม่มึงยืนขึ้นดิ
กูอายตัวเองว่ะ
ยัง
ถอด
ยังไงชุดนี้มันจะลามกแล้วลามกแม่งทั้งคณะเลย
อ่ะปิดไว้
โอ้โห ไม่มิดหรอกเดี๋ยวมันแงมออกทางนี้เนี่ย เดี๋ยวมันแงมออกทางนี้
อ่ะเอานี่ปิดไว้
โอ้โห
เร็วนะเขาอยากได้อ่ะ
โอ้โหอีดอกอยากจะได้เฮียอะไรข้างหลังกูให้มึงใส่มึงก็ไม่ใส่อีเฮีย
ไม่เอาเขาอยากได้ข้างหน้า
นึกแล้วมันต้องมีเฮียอะไรให้กูบังคับให้กูใส่จังเลย
ตัวเอง โอ้ยไอ้นี่คนเหนือนี่
รู้ได้ไง
เอ้าชีเปลือยไงชีเปลือย
ผีต้องเหลือง
ชีเปลือยอ้าเขาเอาอ่ะ
เฮ้ย เอาสิ
มันจะเอาปฏิโคตมันจะเอาพวงกูไปเนี่ย
ไม่เอาพอไม่เอาเขาว่ามีแล้วล่ะ
เออไปเอาทางนู้นเถอะไปเอาทางนู้นเถอะ
จิบหายยังมีหน้าบอกให้มาเอาฝั่งนี้อีก ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว
เชี่ยเนี่ยหาให้เขาไม่ได้เลย
เดี๋ยวสิ
หามาสิหามาสิ
เอ้าถอดสิ ให้เขาไปเถอะ เราไม่ต้องใส่อะไรก็ได้เราไม่มีอยู่แล้วโถ
เร็วเข้าเร็วเข้าไอ้เหี้ยใครไม่รู้ตีนเหม็นถอดรองเท้าอ่ะเหี้ย
เอา เร็วสิ
อืมบอกเขามา
เร็วสิให้เขาไป
โอ้ย
โอ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ทำไม
เฮ้ยมานี่อีดอก
มานี่ก่อน
มานี่ มานี่
ไม่ได้
ทำไมกัน
จะบ้าเหรอ
เขาใส่เสื้อยกทรงใช่ไหมแล้วก็ใส่ปฏิโคต
เอ้ากางเกงในมีหรือยัง
ยังไม่มี
ถ้าขอยืมใส่หน่อย
อีเหี้ย เวรกรรมแท้ๆเชียว
เนี่ยใจดีมากแล้วเป็นเงี้ย
ก็บอกคนเราใจดีมากเกินไปก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีเหตุผลไง
ไม่มีเหตุผลไหนไหนตัวเองลองใส่ดิ
อ่า ไหน
บ้าแล้วใครก็ใส่ตรงนี้ต้องสวมหัวสวมหัว
ฮะ
สวมหัวสวมหัวเออ สวมหัวโอ้โห โอ้ยเหมือนเหมือนพวกอะไรวะ
พวกอะไร
ไอ้ที่อยู่ที่มีอูฐอะ
มีอูฐ ซาอุ
ก็คิดว่ามวนนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อน
ครับ
อ้าว อะไร ฮะ
คอเข็มขัด
อีดอกของมันก็มี